รักแบบไหนคือการดูถูกตัวเอง ข้อหนึ่ง ยัดเยียดความรักให้คนที่เขาไม่ต้องการ หลายๆคนนะคะ ชอบตกหลุมรักใครสักคนโดยที่คุณก็รู้แหละว่าเขาไม่ได้ชอบคุณ เขาไม่เคยมอบความรักตอบกลับให้คุณเลย แต่คุณก็พยายามที่จะยัดเยียดความรักของคุณเนี่ยให้กับเขาโดยการที่คุณเนี่ยตามตื้อเขาทุกวิถีทางนะคะ ดังนั้นเมื่อคุณทำแบบนี้นะคะ หมายความว่าคุณกำลังดูถูกตัวเองมากๆ คุณมองไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณเลย และใครคนนั้นที่คุณตามตื้ออยู่ เขาก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ดังนั้นนะคะ การที่คุณเนี่ยจะรักใครสักคน คุณมอบความรักได้ แต่คนคนนั้นต้องมอบกลับมาให้คุณเช่นเดียวกัน ถึงจะเป็นความรักที่ดีนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองมากๆด้วยนะคะ ข้อสองยอมเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายๆคนนะคะ รู้แหละว่าแฟนคุณทำผิดทำไม่ดีกับคุณมากมาย แต่คุณเนี่ยยังยอมทน ยอมเจ็บ ทนฝืนให้อภัยเขา ไม่ว่าเขาจะทำผิดครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย คุณก็ให้อภัยเขา คุณเจ็บ แต่คุณก็แบบว่าฝืนทนเพื่อรักครั้งนี้ เพียงเพราะว่าคุณรักเขานะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคุณทำแบบนี้หมายความว่าคุณกำลังดูถูกตัวเองมากๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่รักตัวเอง ยอมให้เขากระทำทุกวิถีทางกับคุณ คุณให้อภัยเขาแบบว่าโดยไม่มีเงื่อนไขทำแบบนี้นะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขาทำแบบนี้กับคุณเนี่ย เขายิ่งจะได้ใจวิธีที่คุณจะทำนะคะ ถ้าเขาทำให้คุณเนี่ยผิดหวังเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ โดยที่แบบว่ามันผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ทั้งๆที่คุณเนี่ยก็ให้อภัยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว คุณควรที่จะ move on แล้วก็เดินจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เมื่อคุณ move on แล้วเดินจากความสัมพันธ์นี้ไป คุณจะรู้ว่าใจคุณมีความสุขมากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่มีคุณค่าคู่ควรกับคนที่รักคุณด้วยหัวใจนะคะ ข้อสามยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำให้เขาชอบ หลายๆคนนะคะ ยอมสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะ โดยที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนในสไตล์แบบนี้ แต่คุณยอมเปลี่ยนแปลงสไตล์ตัวเอง เพื่อให้เขามาชอบคุณ เพื่อให้เขาเนี่ยมองเห็นความดีของคุณ โดยที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณฝืนมากๆนะคะ ฝืนทนมากๆในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แต่คุณก็ยังยอมทำเพียงเพราะว่าต้องการให้เขาเนี่ยรักคุณแล้วก็ชอบคุณ คุณทำแบบนี้นะคะ หมายความว่าคุณดูถูกตัวเองเช่นเดียวกัน คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ ยิ่งจะทำให้ความรักครั้งนี้ของคุณนะคะ เป็นความรักที่ไม่มีความสุข แล้วในไม่ช้าเขาก็เดินจากคุณไป เพราะว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ข้อสี่นะคะ คุณเหนี่ยวรั้งคนที่เขาต้องการจะเลิกกับคุณ หลายๆคนนะคะแบบว่าแฟนบอกเลิกแล้ว แต่ก็ยังยอมเหนี่ยวรั้งว่าวิขออยู่กับฉันเถอะฉันรักเธอนะฉันขาดเธอไม่ได้นะเอ่อยังไงก็ตามนะฉันเนี่ยจะยอมทนเพื่อเธอทุกอย่างจะทำเพื่อเธอทุกอย่างทั้งๆที่เขานะคะบอกเลิกคุณแล้ว แต่คุณนะคะก็ยังไปกราบกรานเพื่อให้เขาอยู่กับคุณ เพียงเพราะว่าคุณคิดว่าอุ๊ยในโลกใบนี้เนี่ยคงไม่มีใครที่ดีกว่านี้แล้วคงไม่มีใครที่แบบว่าหล่อสวยเหมือนผู้หญิงผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ คุณทำแบบนี้นะคะ คุณดูถูกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคุณเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนหนึ่งเขาต้องการจะเดินจากคุณไป คุณปล่อยให้เขาไปนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่ายังมีคนในโลกนี้อีกมากมาย ที่ดีกว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เขารักและเห็นคุณค่าในตัวคุณ ดังนั้นนะคะสาวๆหนุ่มๆ ถ้าตอนนี้คุณทำแบบตามที่คุณนุชพูดมาอยู่นะคะ หมายความว่าคุณดูถูกตัวเองมากๆ ให้คุณนะคะกลับมารักตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเอง และเมื่อนั้นนะคะจะมีคนที่รักและเห็นคุณค่าในตัวคุณ เช่นเดียวกันด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชนะคะ